เอาไปเลยค่ะกับวัยรุ่นทำกินนะคะของเจ้า Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Infinity นั่นเองนะคะ มีหน้าจอมาให้พร้อมแล้วนะคะ วัยรุ่นทำกินนะชมพู่บอกแล้วว่าเอาไปเลยนะคะ ถ้าออกรถกับชมพู่นะคะ เอาไปเลยขับฟรี เก้าสิบ วันนั่นเองเนาะสีขาวๆแบบนี้กับเจ้าตัวสีขาวแบบนี้กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เหมือนหน้าหมูป่านั่นเองนะคะ กับล้อแม็กลาย ที อี สามสิบเจ็ด อีกด้วย คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ พร้อมกับเลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แถมคันนี้นะคะขายอยู่แค่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลย ออกรถใช้เงินเพียงแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับชมพู่ได้นะคะ เอารถกับชมพู่ไม่ใช่เรื่องยากขอแค่คุณลูกค้าเปิดอกเปิดใจเข้ามาคุยกันนั่นเองนะคันนี้นะคะให้พร้อมคอกไปแบบนี้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากได้คอกอยากเปลี่ยนเป็นตู้จัดให้นะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้ เชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลนะคะ สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้แล้วนั่นเองนะคะ นี่นะคะสนใจคันนี้นะคะ โทรหาชมพู่ได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม นะคะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ค่ะ